คอยรักสักกี่คืนหนอ เคยคล้
เป็นหนังผีเรื่องแรก ก่อนหน้านี้เล่นเรื่อง ดี ไอ เท็น เป็นผีเหมือนกัน แต่เป็นผีแบบเหมือนตายในเมืองไทยแล้วก็ไป เหมือนแบบไปหาแฟนที่เมืองจีน วิญญาณจะไปอยู่เมืองจีนก็จะเป็นเหมือนคนธรรมดา วิญญาณก็จะเหมือนคนปกติอะไรเงี้ย แต่เรื่องนี้จะเป็นแบบว่าเป็นผีไทย <laughs> ไทยมากๆลายท้องกลมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของตำนานของแม่นาค คือเป็นผู้กำกับฝรั่งเงี้ยค่ะ เขาเขาก็จะแบบดูโปรไฟล์เราว่าเออเราผ่านอะไรมาบ้าง เขาก็ให้เราเล่นแบบเล่นกับพี่มากอะค่ะ ฉากที่จะลากันไป เกิด
เจ็บเกินทนไหว ใจ แทบขาด ปราศจากเธอ
มุมมองที่เขามอง ผีไทยที่แบบ ในมุมมองเขามันจะไม่มีความเป็นไทยนะ แต่ว่ามันดูเป็นแวมไพร์มากกว่า
เป็นแวมไพร์
ทำไมตัวนาคเย็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะ นาค นาคไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ
เขามอง แบบเป็นเวอร์ชันสามมิติด้วย มันก็เลยมีแบบเอฟเฟกต์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเปรียบเป็นผีเอเชียก็โปโลเยโปโลเยหน่อย จะเป็นแบบเหาะขึ้นไปมีผ้ามีอะไรเหาะไปอยู่บนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แต่นี้เป็นเป็นแม่นาคเนี่ยก็จะเป็นเหมือนไทย แต่ว่า วิธีการหลอกผีเนี่ยเป็นหลอกแบบฝรั่ง
ครับ
แบบแลบลิ้นปิ้นตา แล้วก็แบบอยู่บนหลังคาเหาะขึ้นไปบนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งจะแบบเก็บมะนาวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นในแบบเขาอะ ตักว่าเวอร์ชั่นของแม่นาคเนี่ยมีมาเป็นสิบสิบเวอร์ชันแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันแบบไม่ย้อนยุคจนตัดผมทรงมหาดไทยอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นเป็นเวอร์ชันย้อนกลับไปประมาณช่วงบ้านนาลูกทุ่งหน่อย ช่วงคุณปิยารุ่งเรืองนางเอกเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนคลับทุกเวอร์ชันของแม่นาคที่เคยดูมาติดตามมาไม่ควรพลาดอ่ะเพราะว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันสามมิติด้วยแปลกตาเข้าไปอีกแล้วก็เหมือนเรามีอารมณ์ร่วมกับหนังเยอะขึ้น เพราะว่าพอใส่แว่นสามมิติปุ๊บมันก็จะเห็นภาพใกล้ขึ้น
ตราบสิ้นใจ ยัง
คนที่กลัวผีก็ก็ต้องไปดูนะ ไปดูกันเยอะๆก็ได้อะค่ะ อยากให้ไปดูสนุกอะ